สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรชิตศรีสมุทร เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบหมู่สี่บ้านด่านช้าง
โครงตัวนี้เป็นโครงเดิมของท่านผู้ช่วยเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ทั้งโครงทั้งเครื่องเลยฮะ
ใช่ครับตัวนี้เป็น
กี่ปีแล้วครับ
เครื่องตัวนี้น่าจะประมาณรุ่น30 หลัง
ไฮดรอลิก 30 ปีแล้วนะนี่จากร้านควายเหล็กรถไถซิ่ง
ครับ ไฟเหล็กอะไรครับ
เบานะเวลาขับเบาไหมครับเนี่ยรูอะไร
โอ้ เบาครับเบานี่ยังไงน้ำ
อ๋อรูน้ำ
ตัวนี้
อ๋อตัวล็อกตัวล็อก
ก็คือ ตัวเดินหน้า เดินหน้าดีเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ พัดพลคนรากหญ้าครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ผมยังอยู่ที่ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ผม จะมา พาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงอีกหนึ่งคันนะครับซึ่งเป็นรถไถที่ต้องบอกเลยว่าสีนี่บอกว่าเป็นสีแปลกๆตาเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่าสีนี่เป็นสีอะไรนะแต่เกริ่นไปแล้วแต่อยู่ข้างหลังผมแล้ว <laughs> เห็นแล้วพอดีลืมดูนะว่าอยู่ข้างหลังผมนี่เองอะคือเขียวเหนียวหนี้นะฮะหรือว่าเขียวเหนียวซับนั่นเองนะครับคราวนี้ แต่ผมให้ดูแค่นิดเดียวนะนิดเดียวผมยังไม่ได้ให้เห็นทั้งคันนะฮะแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นทั้งคันต้องกดไลค์กดแชร์ให้กับพัดพลคนรากหญ้าด้วยนะครับนี่คือช่องของพัดพลคนรากหญ้าครับ สาระน่ารู้ เป็นทางเลือกของเกษตรกรครับรถไถดัดแปลงนำมาเป็นรถ ดัดแปลงเป็นรถไถนั่งขับนะครับซึ่ง ตอนแรกๆนี่ก็จะเป็น ช่างนะครับส่วนมากจะเป็นช่างนะครับที่ดัดแปลงมาเป็นรถไถดัดแปลงแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้ครับชาวนาซึ่งมีความรู้เล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะดัดแปลงเองก็ได้นะอย่างเหมือนกับเจ้าของรถคันนี้นะครับท่านเป็นผู้ช่วยนะฮะเป็นผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบหรือว่าผรส.นั่นเองนะฮะก็ เชื่อมยังเชื่อมไม่เป็นนะครับแต่ว่าอยากจะทำรถไถดัดแปลงคันนี้วิธีการเชื่อมก็คือต้องจ้างช่างมาเชื่อมนะฮะหลังจากที่ทำงานประจำตอนเย็นกลับมาบ้านก็จ้างช่างมาเชื่อมบางครั้งก็คิด100 200นะบางวัน ช่างเชื่อม มีอาการแบบเซเซนิดนึงก็งานก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะแต่นี่เป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่ารถไถดัดแปลงของท่านผรส.ของวรชิตเนี่ยจะเป็นรูปร่างเป็นแบบไหนแล้วก็ได้ดลจิตดลใจหรือว่าได้ไอเดียมาจากไหนถึงมาทำรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้าด้วยนะครับถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีสาระมีความรู้เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ ผู้ช่วยผรส.นะครับหรือว่า ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบนะฮะที่บ้านด่านช้างหมู่ที่ 4ตำบลท้ายดงนะฮะตำบลท้ายดงนี่ก็ถือว่าเป็นตำบลรถไถดัดแปลงเจ้าหนึ่งเจ้าใหญ่นะฮะถือว่าดังถือว่าถ้าเอ่ยคำว่าท้ายดงต้องรู้จักนะฮะแต่วันนี้ยังผมอยู่ที่บ้านของท่านผู้ช่วยนะฮะก็ขออนุญาตเรียกผู้ช่วยแล้วก็แนะนำตัวเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรชิตศรีสมุทร เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบหมู่4บ้านด่านช้าง
อะไรเป็นแรงบันดาลใจนะครับท่านผู้ช่วยที่ทำให้เกิดเป็นรถไถคันนี้นะฮะ
นะครับ ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
ก็ส่วนมากก็คือ การลดต้นทุนในการทำนา
ครับ
นะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายทุกวันนี้ก็สูงมากไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าปุ๋ย ค่ายา ดังนั้นก็เลยคิดว่า มันมีรถไถเก่าๆอยู่แล้ว ที่เราไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาประยุกต์ ทำเป็นรถไถ นั่งขับนะ
เอามาดัดแปลงให้เป็นรถไถนั่งขับ
ใช่ครับ
โครงตัวนี้เป็นโครงเดิมของท่านผู้ช่วยเลยใช่ไหม
เป็น ใช่ครับใช่
ทั้งโครงทั้งเครื่องเลยฮะ
ใช่ครับเป็น
กี่ปีแล้วครับ
เครื่องตัวนี้น่าจะประมาณร่วม30 ปี
30 ปีแล้วนะ
แต่โครงเป็นโครงของบิ๊กจิ๋ว88ซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่
ครับ
อ๋อซื้อมาดัดแปลงใหม่ซื้อของมือสองมา
เพราะว่า ของ ใช่ครับของรุ่นแรกเนี่ยที่มากับตัวรถเลยมันเป็นเกียร์เดินหน้าอย่างเดียว
อ๋อมันไม่มีเกียร์
ไม่มีเกียร์เดินหน้าอย่างเดียวไม่ได้
เดินหน้าได้อย่างเดียวถอยหลังไม่ได้ ไม่เหมาะกับการที่เราจะเอามาทำรถไถดัดแปลงในแบบนี้นะฮะ
ไม่ เหมาะ ครับ ก็เลยไปซื้อโครงของบิ๊กจิ๋ว88มา
ครับ
ก็คือ2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง
เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะถามเลยว่าการที่ทำรถไถดัดแปลงตรงเนี้ย แม่บ้านนี่สนับสนุนไหมฮะตอนแรก
โอ้ไม่เลยฮะไม่ปฏิเสธอย่างเดียว
ปฏิเสธอย่างเดียวแต่ไม่ด่าใช่ไหมแต่ไม่ด่าใช่ไหม
ก็เราใจรักนะฮะ
แต่ไม่ด่าใช่ไหม
ไม่ด่า
ไม่ด่า
แฟนผมเป็นคนที่ใจดี
<laughs> เออ
ก็คือ ไม่สนับสนุนแต่ก็ไม่ขัด
ไม่ขัดเออก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ ครับโอเค
แต่ถ้าไม่สนับสนุนด้วยขัดด้วยเลยด่าด้วยไม่ได้นะ
โอ้ไม่ได้ฮะ ก็ค่อนข้างจะแฟนผมเป็นคนที่ อัธยาศัยดีคนใจกว้าง
ครับ อืม
ก็คือผมก็จะเก็บเล็กผสมน้อย ไปหาซื้อเหล็ก
ครับ
ก็แล้วก็รวบรวมไว้ แล้วก็มาออกแบบ
รวบรวมนานไหมครับกว่าจะได้มาทำทั้งคันเนี่ย
โอ้ ก็ตอนนั้นที่รวบรวมไว้ เหล็กยังไม่แพง
ครับ
ก็เลยค่อนข้างจะได้ก็พอสมควรแต่พอมาชุดหลังเนี่ยแพงมาก
แล้วทั้งหมดเนี่ย ท่านผู้ช่วยนี่ได้เชื่อมเองสักนิดมีไหม
ไม่เลยไม่ฮะเชื่อมไม่เป็นเลย
ไม่ ไม่มีสักนิดเลย
ไม่มีเลยฮะไม่มีเชื่อมไม่ได้ฮะจับหัวเชื่อมยังไม่ได้เลย
จ้างช่างอย่างเดียว
จ้างอย่างเดียวฮะ
เออ
ทุกเย็นฮะทุกเย็นก็จะจ้างช่างเชื่อมประจำหมู่บ้าน
ครับ
ก็ช่างก็คือประเภท M100 เปิดฝา
เอ็มร้อยเปิดฝา
ครับ มาเชื่อมครึ่งชั่วโมงบ้างชั่วโมงบ้าง
ครับ
อะไรเงี้ย100 200ก็แล้วแต่สภาพ
แล้วเคยรวบรวมไหมครับว่าทั้งคันที่จ้างทำไปเนี่ยเท่าไหร่
ผมจดตัวเลขไว้
ประมาณ ประมาณเท่าไหร่อะคร่าว
เดี๋ยวนี้ ที่ยังไม่ได้ติดสายไฮดรอลิก
ๆครับ
หมดไป 25,000
เฉพาะค่าแรงใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดเลยฮะรวมเลยฮะ
อ๋อทั้งหมดเลยใช่ไหม
รวมทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยที่มาเป็นรถ
ที่มันเป็นรถแบบนี้นะ
เนี่ย ใช่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็น
ทุกชิ้นทุกอย่าง
ทุกชิ้นรวมไฮดรอลิกด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่า
ทุกอย่างฮะเหลือที่ไม่ได้อัดสายอย่างเดียว
ยังไม่ได้อัดสายอ๋อครับ
ครับ 25,000
25,000แล้วอัดสายอีกก็ประมาณ5,000
ครับ
กว่าบาท
ก็ประมาณนั้น
อืมประมาณแล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติม
ครับ
นะเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาผมไปดูใกล้ๆหน่อยนะ อันนี้ความยาวเท่าไหร่ครับท่านผู้ช่วย
เมตร 40ฮะ
จากจุด center เลยใช่ไหมฮะอ๋อนี่คือ
center เลย ครับ
ได้แบบมาจากไหนครับ
ก็จาก <laughs> พี่พักพลคนลาดยาง
อ๋อจากช่องของพัดพลนี่นะ
ครับผม
อ๋อของคลิปของช่างไก่ละมั้งนะ
ใช่ฮะใช่ฮะมีหลายช่างอะเอามารวบรวมกัน
<laughs> หลายช่างนะเอามา
ครับเอามาประยุกต์ดูฮะ
ประยุกต์กัน ไอ้นี่ไอ้แขนไฮดรอลิกหลัง
ครับ
นี่จากร้านควายเหล็กรถไถซิ่ง
ควายเหล็กรถไถซิ่งครับ
โทรไปหาผมช่วงสงกรานต์เนาะ
ใช่ประมาณนั้นนะ
ช่วงนั้นของขาดนะ
ครับประมาณนั้น
ช่วงนั้นของขาดก็เลย
ครับ
แต่อันเนี้ย เป็นของควายเหล็กรถไถซิ่งนะครับเป็นแขนยกตัวนั้นกำลังฮิตเลยแหละ
โอ้
คนโทรไปหาจังเลยเยอะจังเลยนะฮะ นี่เป็นโครงอะไรนะโครงทะเลทองหรือบิ๊กจิ๋ว
บิ๊กจิ๋วฮะ
บิ๊กจิ๋ว88 นะ
ครับบิ๊กจิ๋ว88
มีการต่ออันนี้ด้วยเนาะ
ครับ
ต่อออกข้างละ4 นิ้ว
ครับ
หรือ5 นิ้วประมาณนี้นะ มีไฟด้วยแต่ว่ายัง
ยังฮะยังครับ
ไม่สำเร็จนะ ไฮดรอลิกนี่ก็แกนแฮนด์เบลนี่ติดตั้งแล้ว
ติดตั้งแล้วครับ
เพียงแต่ว่ายังไม่ได้
ไม่ได้อาศัยอย่างเดียว
อัดสาย
ครับ
นะ ดูระบบการติดตั้งพวงมาลัยครับเบานะเวลาขับเบาไหมครับเนี่ย
เบาครับเบา
แล้วก็ตัวนี้ก็ที่พักเท้านี่ก็เหยียบแบบสบายๆนะครับไม่ต้องไปกังวลว่าสายพานจะโดนนะเพราะว่ามีตัวนี้คอยป้องกันคอย
ได้ ครับ
safe ไว้แล้ว
ครับ
โอ้นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย ผ่านด้านหน้าเหรอ
ครับ
ทำไมเป็นรูปทรงแบบนี้
ก็มันไปเจอเหล็กได้แบบนี้
อ๋อ
ก็เลยเอามาก่อนน่าจะเปลี่ยนแปลงทีหลัง
เนาะน่าจะเปลี่ยนแปลงทีหลัง
ครับน่าจะเปลี่ยนแปลงทีหลัง
ความจริงตัวนี้มันน่าจะเป็นโค้งนะครับ
ครับ
เวลาโค้งไอ้ตัวนี้มันก็
สโลป
slope หน่อย
ครับอันนี้เอาเผื่อไว้ก่อนฮะเผื่อไว้ก่อน
เอาเผื่อไว้ก่อนให้เป็นรูปทรงไปก่อนนะ
ให้เป็นรูปทรงก่อน
<laughs> ไอ้เชื่อมนี่ก็คือให้เขาเชื่อมใช่ไหม
ทุกอย่างเลยฮะ
แล้วเวลาประกอบอ่ะเราประกอบเอง
เราประกอบเองฮะ
อ๋อ
เราออกแบบแล้วก็ตัดเหล็ก
ครับ
แล้วก็ให้ช่างเชื่อม
เชื่อมตรงนี้นะเดี๋ยว
อย่างนี้นะ
เรามาประกอบเองตามแบบที่เราดูมา
ครับ ใช่ครับ
โอ้เครื่องนี้ก็ อะไรน่าจะเป็นเจ้าพลังหรือเจ้าโลกอะเนาะ
ครับตัวนี้ก็ร่วม30 ปีแล้วฮะตัวนี้
กี่แรงอะ10 แรงครึ่ง
10 แรงครึ่งฮะ
10 แรงครึ่งยัน สยามคูโบต้านะไม่ใช่เลยยันมา
ยันมากครับ
อันนี้
น่าจะเป็นฝาขาว
ทรงนี่ของตัวเก่ามาเลยหรือเปล่าเนี่ย
ของมันทุกอย่างฮะ
อ๋อน่าจะเป็นตัวเก่าเนาะสมัยก่อนละน่าจะเป็น
ครับ แต่เขาว่าเป็นหัวขาวฮะ
ไม่ใช่หม้อต้มนะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
มาอ๋อน่าจะเป็นเจ้าพลังถ้างั้น
ครับไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
น่าจะเป็นเจ้าพลัง อันนี้อะไรครับรูอะไร
นะน้ำฮะ
อ๋อรูน้ำ
ครับ
ไม่มีฝาปิดใช่ไหม
เมื่อก่อนมันเป็นแค่ตรงนี้ฮะเห็นไหมที่มันเป็น
อ๋อผมก็บอกเอ๊ะไม่กลัวน้ำเข้าที่ไหนได้มันต้องการน้ำอยู่แล้วตอนนี้
ครับ เพราะว่าตอนที่เราดูดน้ำทำนาเมื่อรอบ3เมื่อปีกายเนี่ยดูด 28 วัน
อ๋อ
28 คืน
อ๋อ
ไม่เคยดับเลย
ไม่ดับเลยนะ
ไม่เคยดับเลยน้ำมันเครื่องก็ไม่กิน
เราหมั่นไปเติมน้ำมันเอา
ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ก็ดูดจากคลองนี่ไป140 วา
ก็แล้วกันอันนี้นี่ตัวอะไรครับกี่เมตร
140 วา ตัวนี้ มันมีหลายค่าย ตัวนี้ผมก็คิดเอา
อันนี้เรามาประยุกต์เอาด้วย
ตัวนี้
อ๋อตัวล็อก
ก็คือ ตัวเดินหน้า เดินหน้าดีเลย
ครับ
ครับตัวเตะ
ลูกเตะ
ไอ้นี่ตัวเบรกครับ
อ๋
เบรกอยู่เลย
อแสดงว่าเราไม่ได้ใช้เท้าเบรก
ไม่ต้องใช้เลยฮะไม่ต้องใช้
เท้านี่ก็คือใช้คันเร่งอย่างเดียวอ๋อใช้มือ
คันเร่งเร่งอย่างเดียวครับ ครับ
อย่างนี้สมองเราสั่งไม่ได้นั่นได้ไหม
มันหลายอย่างอ่ะ
<laughs> อะไร
ทีแรกตัวนี้ก็ต้องใช้ตีนเหมือนกัน
เออ
คราวนี้มันเปลี่ยนแปลงคราวนี้ มันไม่ใช่แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลง
อ๋อถ้าเราขับเองเราจะเข้าใจนะแต่ถ้าคนอื่นมาขับของเรานี่ไม่เข้าใจแน่นอนเลย
เข้าใจ แต่ถ้าที่แรกก็อาจจะไม่เข้าใจแต่นะเข้ามันเหมือนมันลักษณะเหมือนเกียร์ออโต้ไง
ครับ ครับ
คือไม่ต้องอะไรมากมายเบรกก็อยู่ตรงนี้เลย
อ๋อเหมือนเกียร์ออโต้นะ
ถ้าสมมติเราจะให้รถวิ่งเราเข้าเกียร์เสร็จปุ๊บ เรากดก็ไปเลยนะ สมมติเราจะเบรกเราก็เบรกได้เลย
ครับ
แล้ว
อ๋อ
เกียร์ลง
ความจริงน่าเสียดายวันนี้เนาะถ้าจะให้ ขับให้ดูนี่มันขับไม่ได้เนาะเพราะว่า
ครับวันนี้ไม่มีเวลา ครับ
ได้
ตัว
ว่ากาวนาเป็นไร
กาวนามัน
มันสปริงกาวนามันเด้ง
เด้ง ครับมันเด้ง
อ๋อ มันสตาร์ทไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
ครับมันเด้งมันกระพือ
เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมมารอบหน้านี้เดี๋ยวจะมารีวิวในการ ทำงานในการขับให้ด้วยนะครับเพราะว่าอีกอย่างก็คือไฮดรอลิกก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับก็
ครับยังไม่ได้ติด
จะทำให้ผานเนี่ย ยกไม่ได้นะฮะ
ครับ
เป็น อะไรที่ลำบากนิดนึงเดี๋ยวรอบหน้านะครับตอนนี้ให้ดูเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับว่าเป็นไอเดียของท่านผู้ช่วยนะครับที่อยากจะมีรถไถดัดแปลงไว้สักคันหนึ่งแล้วทำไมท่านผู้ช่วยไม่ไปซื้อรถ ไอ้ สีส้มคันใหญ่ๆเลย
เราไม่มีทุนขนาดนั้น
อ๋องบเนาะ
ก็ในเมื่อเรามีรถเดินตามที่เราไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
เราก็เลยเอามาประยุกต์นั่งขับ
อืม
อย่างน้อยเราก็ลดค่าใช้จ่ายลง
ครับ
นะฮะ เราก็ไม่ต้องไปมองรถอีส้มเลยฮะเราก็มองรถคนที่รถไถเดินตาม
อ๋อ
เราจะได้ไม่ต้องคิดมากฮะ
ใช่ใช่เราต้องไปเปรียบเทียบกับรถไถเดินตาม
ใช่ครับ
เขายังเดินตามอยู่แต่เราไม่ต้องเดินแล้วเรานั่งผิวปากเลยสบาย
เขายังเดินตามแต่เราไม่ต้องเดินตาม ครับเราไม่ต้องไปมองรถอีส้มฮะ
<laughs> ไม่ต้องเปื้อนขาด้วยเออไม่ต้องไปเปื้อนโคลนด้วยขาโอ้
ครับไม่ต้องเปื้อนขาด้วย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
นะแนวคิดนี้นี่อย่างนี้แหละท่านผู้ชมเห็นไหมฮะผมบอกแล้วว่าการที่เราดัดแปลงจากรถไถนาเดินตามมาเป็นรถนั่งขับก็เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องเดินตามแล้วนะฮะมันเรามีทางเลือกอื่นที่ จะเลือกเพียงแค่เราอาจจะลงทุนอีกเพิ่มอีกสักนิดนึงไม่กี่หมื่นเราก็แบบสบายๆแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ ที่บ้านนี้เราเน้นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ
ครับผมก็ไม่ทานเหล้า
ไม่ทานเหล้า
บุหรี่ก็มีบ้างแต่ไม่มากมายนะก็สวนครัวเนี่ยปลูกเองหมดทุกอย่างผักไม่ต้องซื้อกินเลยที่บ้านนี้ไม่เคยซื้อผักกิน
อ๋อครับ เมื่อกี้ก่อนที่คุยกันก่อนเนี่ยก็คือท่านผู้ชมบอกว่าบริเวณเนี่ยต่อหน้าข้างหน้าผมเนี่ยเป็นที่นาเนี่ย
ครับ
เป็นของเหมืองทองอัครามทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดเลยฮะ แถวนี้
เนี่ยนะฮะสามเกียมเพอนะ
ก็อำเภอวังโป่งเพชรบูรณ์
ครับ
อำเภอเนินมะปรางพิษณุโลก
ครับ
อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร
ครับ
ครับ
สามอำเภอนี่นะ
ครับ
เป็นอาณาเป็นของ
บริษัทอัครา
บริษัทอัคราเหมืองทองอัคราเพราะเมื่อกี้ผมขับผ่านมา
ครับ ครับ
เป็นบ่อหลุมขนาดใหญ่
ครับ
ขนาดใหญ่มากเลยโอ้โหแบบอลังการมากเลยฮะแต่ตอนนี้โดนปิดอยู่
ครับ ครับ
ก็อาจจะเปิดในช่วงปีใหม่เนาะ
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็เห็นว่าจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
แหล่งท่องเที่ยวด้วยฮะเชิงอนุรักษ์ครับ
คือว่า พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ สุดยอดมากเลยแนวคิด
ก็คือเราก็อยากให้ชาวบ้านกลับมา
ครับ
เศรษฐกิจจะได้ดีขึ้น
อืมอืม
ครับ เพราะทุกวันที่อยู่เนี่ยรู้แต่เด็กกับผู้ใหญ่
โอเค ครับ
เด็กน้อยกับผู้สูงอายุ หาหนุ่มสาวไม่มีเลยฮะที่นี่
หนุ่มสาวนี่ไปไหนอะ
ไปทำงานกันหมดเลยฮะ
ที่โรงงานอ๋อ
โรงงานกันหมด
แต่อีกหน่อยก็มาแล้วครับ เพราะว่าโรงงานจะเริ่มจะทยอยทยอยทยอยไปมารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เข้า
ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปที่พัดพลนำเสนอเป็นสิ่งที่ดีกับเกษตรกร เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกร พัดพลพยายามที่จะหาหลาย ๆ ช่างนะครับพัดพลไม่อยู่ที่ช่างใดช่างหนึ่ง พยายามที่จะไปทุกช่างทุกคนทุกที่ที่มีรถไถดัดแปลงนะฮะเผื่อหนึ่งช่างเขาอาจจะมีงานเพิ่มขึ้นสองเกษตรกรอาจจะมีตัวเลือกหลาย ๆ ตัวเลือกนะครับ บางช่างก็อาจจะแพง บางช่างก็อาจจะถูกนะก็พัดพลก็จะพยายามนำมาเสนอให้กับ FC ได้รับชมกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมพัดพลคนรากหญ้าและท่านผู้ช่วยผรสวรชิตต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ